ปะจือปะจือเต้นปะจือปะจือเอออ่าฮะอ่าฮะ
มาเลยอ้าวบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
เย่
ย
เก่งม
เย่เย
เย
ากเก่งมากส่วัสดีครับได้เปล่าโอ้สวัสดีครับเก่งมากสวัสดีค่ะเก่งมากให้ไฟจุ๊บอะจุ๊บส่งจุ๊บยังไง
สวัสดีครับกันสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดีใจที่มาเจอกันวันนี้นะ
คุณหมอ ใช
โอ่
สวัสดี้ค่ะคุณหมอยัง
ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเก่งมาก
เอ อน่ารักที่สุดเลยโตไวมาก
โตไวไหมคุณหมอ
ขวบ 2 เดือน้เนาะเอ
โอ ใช่ค่ะตอนนั้นขวบ2 เดือนแล้วไว
อ ดีใจจังค่ะป้าหมอค่ะ
คุณหมอค่ะ
TJ แล้วก็ JT
ใช่แล้วก็ JT
น่ารักมากๆน่ารักมากๆคุ้มที่สุดเลยเนาะแฝดชายหญิง
จ๊ะ ใช่ค่ะ
ดีมาก
ผลผลิต ของคุณหมอ
ผลผลิตของคุณหมอ
<laughs> คุ้มมาก ก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปเลยเนาะเป็นคุณแม่เต็มตัวสอง
เปลี่ยนไปเลยใช่
ดูเป็นตัวอย่างที่ของเคสที่แบบว่ามีความเครียดเรื่องงาน
ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบ ด้วยเป็นแอร์โฮสเตสเนาะ
ใช่
งานก็คือต้องบินตลอดเลย
ใช่แล้วก็จะพักผ่อนน้อย
อ่า
ก็เลยกังวลว่าแบบจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เนาะแต่ความอยากมีลูกของเราก็คือเหมือนแบบว่าพยายามเจียดเวลาจากการทำงานมาให้หมอมากเลย
ใช่ ค่ะ
ไหนลองเล่าตอนตั้งแต่แรกเลยเนาะแบบว่าหุยเราต้องมีทั้งตารางงานแล้วก็ต้องมาแบบว่า
ค่ะ
จัดสรรเวลาให้ตรงวันตกไข่เพราะตอนแรกเลยเนี่ยคือแบบว่าตารางบินแน่นเลย
อื ม ใช่แต่ตอนแรกกำลังบินแน่นเลยแล้วก็ตอนแรกเราเริ่มที่
อืม
IUI ก่อนเนาะของหนูอะเริ่มที่
อืม
IUI ก่อนแล้วก็ คือด้วยตอนนั้นอะบินเยอะแล้วก็กังวลว่าแบบ ถ้าถึงเวลาที่ต้องฉีดยาหรือว่ากินยาเงี้ยเราจะมีเวลาไหมเพราะว่าตอนนั้นเราอยู่บนฟ้าเนาะแต่ว่าก็โชคดีช่วงนั้นก็จะได้เพื่อนร่วมงานที่แบบเข้าใจเพราะเราก็จะเกริ่นกับเขาไว้ก่อนว่าเอ้ยถึงเวลาแล้วเราต้องฉีดยาเวลานี้เวลานี้นะขอแอบแวบไปแป๊บนึงได้ไหมอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบน่ารักมาก
อืม อ่า อืม เรียกว่าฉีดยากระตุ้นไข่กันบนฟ้าเลย <laughs> เออ
ใช่เรื่องจริง <laughs> ก็ต้องแบบขอไปฉีดแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะได้
เออเพื่อนๆก็คือดีมากเลยเพื่อที่จะได้แบบมีลูกน่ารักน่ารักอย่างนี้เนาะเออ
ใช่ ใช่ อันนี้เป็น step แรกของ IUI ก็คือจะแบบ
อ่า
แวบไปแวบมานิดนึงแต่ว่าด้วยความที่หนูทำ IUI ไป3ครั้งเนาะแล้วก็อาจจะด้วยการพักผ่อนน้อยของหนูเองด้วย
อืม ใช่เพราะ
ก็เลยอาจจะทำให้ไม่ติดมันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะหมอหนูสุดท้ายแล้วหนูก็เลยมา
เออ ทำเด็กหลอดแก้วกัน
ใช่ทำเด็กหลอดแก้วแต่เด็กหลอดแก้วนี่คือต้องใช้วันหยุดเยอะกว่าเดิมไปอีกใช่
อืม ใช่ เพราะปัจจัยแรกเลยที่แบบว่าตอนแรกยังไม่ยอมทำเพราะว่าก็คือมันต้องลางานเยอะ
ใช่
เออกังวลว่าจะแบบพักผ่อนไม่พอ
ใช
แล้วตอนกระตุ้นไข่มันก็ต้องนัดมาแบบหลายวัน
่ ปล่อย
โหแบบว่าตอนนั้นคุยกันนี่คือรู้เลยว่าจูเครียดเลยว่าแบบทำยังไงจะลางานได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ใช่แต่ว่าก็โชคดีได้รู้จักกับพี่เก๋พี่ที่เคารพที่ทำงานอยู่คนนึงเขาก็แบบว่า
อืม อ่า
ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายแล้วบริษัทเขาก็แบบน่ารักเขาก็ให้ลาได้1เดือนอย่างนี้แต่ก็โชืคดีจังหวะนั้นคือแบบคนบินพอด้วยค่ะลูกเรือพอก็เลยอ่ะได้รับอนุมัติให้หยุดไปเลยเต็มๆ1เดือนพักผ่อน
อา อ ม อ๋อ อา ทุกอย่างมันคือเหมาะเจาะมากเนาะแล้วพอได้ตัวอ่อนมาก็คือแบบว่าพอจะย้ายแล้วตื่นเต้นไหมวันที่จะย้ายตัวอ่อน
ใช่ โอ้ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากรู้สึกว่าแบบเอ๊ะจะติดไหมจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลุ้นว่าแบบเหมือน
อืม อา
feel แบบจะถูกหวยไหมอ่ะ <laughs> ใช่
แล้วตอนนั้นเราก็คุยกันว่าเราแบบว่าจูกลัวว่าจะไม่ติดหรือแบบว่าขอย้ายตัวอ่อนมากกว่า1ตัวได้ไหมเออ
ใช่เนาะเหมือนตอนนั้นเราคุยกันเนาะว่าแบบเราจะย้ายหนึ่งหรือสองตัวดี
ใช่ เพราะว่าตัวอ่อน
อย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะไม่ใช่เกรดที่เป็น A บวกหรืออะไรอย่างงี้ด้วยก็เรื่องของความกังวลตรงนั้น
อืมอืม
ใช่ซึ่งจริงๆไม่ว่าจะย้าย1ตัวหรือ2ตัวหมอก็บอกเอาไว้แล้วว่า
อืม มีความเสี่ยง
โอกาสท้องมันเท่าเดิมค่ะแต่ว่ามันก็จะมีความเสี่ยงในการที่จะติดแฝด
อืม อ๋ออืม ใช่
ซึ่งก็แบบ
อืม
ตั้งใจมากสู้สุดฤทธิ์เลย
ใช่
จำได้ว่าหมอบอกขู่ไว้เยอะเลยว่าถ้าย้ายตัวอ่อนแล้วติดเป็นแฝดเนี่ยจะมีความเสี่ยงนะ
อืม
ยังใช่
ที่จะต้อง ลางานเยอะอาจจะต้องออกจากงานด้วย
อืม
ใช่
ใช่
ซ้ำ
ใช่
อืม
<chuckles>
เครียดตรงนี้
นะแล้วก็อาจจะต้องแบบว่าถ้าคลอดก่อนกำหนดก็มีค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องคอย
ใช่
อืม
ดูแลลูกมอนิเตอร์เยอะ
ใช่
worst case ต่างๆอืม
อืมใช่แต่สามี support มากอะ
ใช่น่ารักเขาจะ
เ
<laughs> ครับ
น่ารักใช่ก็เลยแบบก็ตัดไปได้เรื่องหนึ่งเนาะเรื่อง
ออ
เออ
แบบไม่ต้องห่วงเรื่องพวกค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่าให้แบบให้จูแบบ
อา
เต็มที่
ว่า เขาเรียกอะไรอะโฟกัสกับเรื่องของการฉีดยากิน
อืม
อืม
ยาอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองไปเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็หมดห่วงไปเรื่องหนึ่ง
อืม ดีมากเลยเป็นสาย support ที่แบบว่าสุดยอดเลยอะเออเราก็เลยแบบโอเคตัดสินใจย้ายกัน2 ตัวอ่อนซึ่งก็
<chuckles> ขอบคุณครับ <laughs> ครับ
ใช่
เลยได้มาเป็น TJ กับ JT
ใช่ นะวิ่งดุกๆอยู่ตรง
อยู่นู่น
เออโน้ตบุ๊ก
นั้น
<chuckles>
<laughs> คุ้มเลย
ใช่คุ้มมากคุณหมอแล้วตอนแรกเหมือนว่าคิดอยู่ว่าแบบเอ้ยเราจะเลือกหรือไม่เลือกดีแต่สุดท้ายเราก็ให้คุณ
อืม
คุณหมอเลือกที่แข็งแรงที่สุด
หมอเลือกตัวที่แข็งแรงที่สุดสองตัวใช่ก็เลย
ใช่ ใช่
ก็โชคดี
เชื่อมือคุณหมอเนาะเออก็เลย
หมอก็เลือกตัวที่แบบว่าเกรดดีที่สุดแล้วก็แนว
อืม
อืม
โน้มที่แบบโอเคที่สุด
ใช่ใช่
ก็เลยแบบบังเอิญได้มาเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งเลย
ใช่
ใช่
นะ <chuckles>
โชคแบบโชคดีมากตอนนั้นเรายังไม่รู้เพศด้วยซ้ำตอนที่คุณหมอเลือกให้
อา แล้วตอนท้องเป็นยังไงคะพอแบบต้องมาท้องแฝดอะมันแบบมีความเครียดหรือว่ามีความกังวลกว่าปกติไหม
คือตอนที่ท้องโชคดีว่าไม่รู้ว่าเรียกโชคดีหรือเปล่านะแต่ว่าจัวจะไม่ค่อยเสพข่าวอะไรที่มันไม่ดีที่เกี่ยวกับว่าแบบเป็น
อา อา
worst case หรือเงี้ยแต่คนที่เสพข่าว
อืม
worst case จะเป็นคนนี้คือเหมือนแบบเขาจะเป็นคนที่แบบวางแผนว่า
<laughs>
อืม
เอ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้จะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงนหรือเปล่าอะไรเพราะว่าเขาทำ
คอยระวัง
อืมๆ
เกี่ยวกับแบบเครื่องมือแพทย์อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเขาก็จะแบบไปโรงพยาบาลบ่อยแต่หนูอะไม่ค่อยได้เสพข่าวหนูก็จะไม่รู้ว่ามันจะมีแบบ
อืม
คลอดก่อนกำหนดแล้วจะตัวเล็กมากแค่ไหนจะต้องใส่สายออกซิเจนคือหนู
อืม
อืม
ไม่รู้เลย เออก็พยายามคิดบวกแบบ คือพยายามดูอะไรที่มันสนุกสนุกอยู่กับคุณแม่อย่างเงี้ยเขาก็พาดูอะไรสนุกขำกันทั้งวันอะไร
อ
ทำทั้งวัน
เงี้ยก็เลย ไม่ค่อยเครียดสำหรับหนูนะหนูไม่ค่อยเครียดเพราะว่า
า
รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องไม่ดีมันคงไม่เกิดกับเราหรอก
อืม
นึกออกไหมเออ
สำคัญมากเรื่องสภาพจิตใจนะ
ใช่
สวดมนต์ทุกคืน
ใช่ ใช่สวด
เออดี
อืม
มนต์ยาวทุกคืน <chuckles>
เลยสุขภาพจิตดีต้องบอกว่าจูมีคุณแม่ที่แบบดีม
อืม
ใ
ากๆเพราะว่า
อืม
ช่
ดูแล้วพื้นฐานก็คือเหมือนแบบว่าได้รับการเลี้ยงดูมาดีไง
อืม
ใช่
เมื่อเราที่สุขภาพจิตดีต่อให้เป็นการตั้งครรภ์แฝดที่มีความเสี่ยงเยอะมากมายเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแลตัวเองได้ดีมันก็จะดี
อืม อืมจริง
เอ อ
ใช่
เนาะจนมาถึงวันที่เราคลอดนะก็แบบ เป็นไงวินาทีที่เจอลูกครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นนะตกใจแล้วก็แบบเนาะเออใช่
ก็เสียงร้องไห้เอ้ยเสียง เด็กร้องอะเนาะเออ
รอฟังเสียงเด็กร้องเนี่ยแหละว่าแบบเมื่อไหร่จะร้องแต่ว่าคุณหมอแบบผ่าตัดแบบชำนาญมากคือรู้แหละว่ากำลังจะทำแต่ปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวก็คือโผล่ยกขึ้นมาให้ดูแล้วเออ
ใช่ อ่า อ่า
<laughs>
ก็เลยแบบเอ้ยก็ตกใจนิดนึงว่าเร็วเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
ได้สบตากันเลยนะเออได้สบตาลูก
วันที่รอคอยอืม
เนาะใช่แวะมาแล้วหนึ่งแล้วก็รออีกแวะหนึ่งก็มา
เลยอืม
ห่างกันแค่กี่นาที
4 นาทีค่ะ
4 นาที
อืม
ก่อนที่จะแบบคลอดเงี้ยเราก็คิดไปต่างๆนานาแล้วเพิ่งจะมาเริ่มเครียดตอนนี้แหละค่ะว่าแบบเอ้ยมันจะแบบโอเคไหม
<laughs>
อืม
อา
อะไรอย่างเงี้ยแต่ระหว่างท้องก็คือแบบสบายๆ
แล้วแบบชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยไหมหลังจากการที่แบบว่ามีต้องทำงานเยอะแล้วก็คือสรุปต้องลาออกจริงๆเนาะ
สรุปว่าลาออกจริงๆเพิ่งมาตัดสินใจตอนที่เขา3เดือนเนี่ยแหละค่ะใช่ว่าแบบจะอยู่หรือจะไปดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสุดท้ายก็คือตัดสินใจว่าออกดีกว่า
<chuckles> อา อืม
เพราะว่าแบบอยากเขาเรียกอะไรอะอยากอยู่ทุก moment ของเขามากกว่าว่าแบบเฮ้ยวันนี้เขาพลิกได้นะวันนี้เขาเริ่ม
โฟกัสอืม
อืม
เดินได้นะวันนี้เขาเริ่มอ้อแอ้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
อา
งานแอร์อาจจะแบบเขาเรียกอะไรเจอผู้คนมากมายอะบางทีอาจจะแบบไม่อยากเอาเชื้อโรคหรืออะไรอย่างเงี้ยมาให้เขาด้วยอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยอืมใช่
ความยิ่งใหญ่ของความรัก
ใช่
ใช่
ของมนุษย์แม่เนี่ย
ใช่
เรื่องเวลาอืม
แหละเนาะ แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์สามีด้วยที่คอย
ครับ
ใช่ๆเขาก็ต้อง
support
support ได้ไม่งั้นเราก็ออกไม่ได้
<laughs> ใช่
เนาะใช่ไหมก็คือต้องแบบว่าคอยเป็นหัวหลักของ
อืมใช่
ครับ
ครอบครัวเพื่อให้
<chuckles>
ภรรยา
<chuckles>
ดูแลทุกคนใช่
มาเลี้ยงลูกเต็มที่
แต่ก็
ใช่
อืม
คุ้มครับคุ้มคุ้มค่าเพราะว่า
อืม
อืม
กลับมาบ้านก็เจอลูกๆภรรยาอะไรเงี้ยก็โอเค
นะ
happy หายเหนื่อยอืม
อื ม
ใช่
มันเหมือนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะชีวิตของจูอะ
ใช่
เออ
จริงเพราะว่าอันดับแรกเลยคือที่แบบว่าเปลี่ยนไปเลยคือหนึ่งนอนน้อยอันนี้มนุษย์แม่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว <chuckles> คือนอนน้อยแต่ทุกคนจะพูดเหมือนกันว่าเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขมาก
<laughs>
อืม
ใช่โอ้มันเป็นจริงนะคือตอนแรกเคยแบบเหมือนเห็นคนอื่นเขาพูดกันว่าเหนื่อยแล้วมันจะมีความสุขได้ยังไงแต่พอมาเจอเองจริงๆแล้วมันเหนื่อยแต่มีความสุขจริงคุณหมอใช่
อา นะ ถึงแม้จะตาแพนด้ายังไงแต่มันก็แบบ
จริงใช่
อิ่มเอมเนาะเออ
<chuckles> ใช่เวลาเขา
นั่นไงเออเสียงมาแล้ว
<chuckles> นั่นไง <chuckles> ใช่
แต่ลูก
<laughs>
เวลาเขาแบบยิ้มหัวเราะหรือแบบพยายามจะคุยอย่างเงี้ยเออน่า
เรา
อืม
รักมาก
เนาะโอ๊ยต่อให้มันแบบว่าเปลี่ยนยังไงชีวิตเราก็เหมือนแบบกลายเป็นมีความสุขมากขึ้น
ใช่
อืม
ใช่ happy แล้วก็แบบเหมือนได้เจอ
happy ที่สุดอืม
คุณพ่อคุณแม่ของหนูแล้วก็น้องสาวอะก็มาที่บ้านบ่อยเหมือนแต่ก่อน
อืม
ส่วนรวมจิตใจ
อะตอนที่แบบใช่แต่ก่อนก็จะแบบ
อา
เจอกันบ้างอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเจอกันเกือบทุกอาทิตย์แต่ถ้าคุณ
อืม
อืม
แม่หนูนะก็คือมาตัวติดกันเลยจริงเขามาช่วยเลี้ยงอีกคนนึงเลยคืออยู่บ้านไม่ได้กลับมาเป็นปีแล้วค่ะ
อา
<laughs> ใช่
มาแล้วมาแล้วสวัสดีค่ะยัง
เดี๋ยวพี่เต้นอาปะจือปะจือ
เดี๋ยวเราหวัดดีเลยนะเดี๋ยวจะหวัดดีเลยนะ ปะจือปะจือเลยนะนี่นี่ไหนปะจือยังนี่เดี๋ยวกล้อง
อา
bye bye นะโอเค
โอเค
โอเค
โอเคนะครับ บ๊ายบา
มาเลยอ้าวบ๊ายบา
ย
เย่
ย
เก่งม
เย่เย
เย
ากเก่งมากส่วัสดีครับ
สวัสดี
้
ได้เปล่าโอ้สวัสดีครับ
ครับกันสวัสดีค่ะ
อา
เก่งมากสวัสดีค่ะเก่งมากเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ไป
คนไหนทีเจคร
คนไหนพี่เจ
ั บทีเจยกมือขึ้น
พี่เจคนไหนยกมือ
เอ๊ะเขิน
อันนี้
อ่ะคนไหนชื่อเจที
แล้วคนไหนเจทีคะ
คนไหนเจทีคะ
คนนี
เจทีคนสว้ยย
คนนี้คนนี้
<laughs> คนนี
กมือขึ้น้ เอ
เอ
จะเดินอีกแล้วจะเดินแล้วเหรอ
ยได้เลยเล่นเล
อ
เล่นเลยเห
เอ
ย
รอคะไป
อ
นี่เลย
แล้วเหรอคะ
เป็นแบบว่าโลกชีวิตจริงเลยของ
ใช่ค่ะโลกชีวิต
อยู่
ความ
จริง
มีไหมอยู่กับป๊าป๊าไหม
แฝดเล
ดูสิ ใช
ยน่
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ะ เออ
<laughs>
เนี่ยแหละค่ะชีวิตจริงของแฝด
นะ <laughs> ก็ดูอารมณ์ด
อ่ะ
มาโชว์ตัว
ใช่อารมีณ์ด
มาเชิดตัวีเลยคนไหน
โชว์ตัวไหม
เชื่อตัว
อารมณ์ดีกว่ากันอะทีเจกับเจที
คนไหนอารมณ์ดีกว่ากันจริงๆอารมณ์ดีพอๆกันแต่อยู่
ทั้งคู่
อืม
ที่จังหวะมากกว่าถ้าสมมติเป็นตื่นนอนแล้วอารมณ์ดีเลยจะเป็น
คนนี้
คนนี้
คน
ใช
พร้อมเล่น
สวย่
ใช่คนนี้ตื่นนอนมาก็คือจะยิ้มแย้มอารมณ์ดีเลยใช่แต่
อ่ะว้าวว้าวว้าวว้า
อืม
พอแบบระหว่างวันคนนี้ก็จะอารมณ์ดี
วว้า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 ว
อ่า
ขำ ใช่จริงๆอารมณ์ดีทั้งคู่สวัสดีค่ะ
เลี้ยงง่ายเหมือนกัน
ใช่
รู้สึกเลี้ยงง่ายเหมือนกันเลยนะ
ใช่ ง่ายบ้างยากบ้าง
อ้าวเป็นเรื่องปกติของเด็กๆเลยง่ายบ้างยากบ้างแต่ชื่นใจเลยเนี่ยนะ
บ้างยากบ้าง
หน้าเหมือนพ่อคนแม่คนเลยนะได้มาครบ
ใช่ไหมคะ แบ่งกัน
เหมือนไหม
เลย
แบ่งกันใช่ไหมใช่ไหม
อ่า
แล้วก็แบบ
จุ๊บจุ๊บแบบนี้ก่อนจุ๊บจุ๊บแบบนี้จุ๊บจุ๊บแบบนี้
นั่งนี้ไหมคะ
ยอมแต่งตัวเหมือนแม่ไหมแม่
ว้
ใช่
จับแต่งได้เลยเนาะ
า
ยอมยอมปกติก็จะแบบเยอะอยู่คนเดียวทุกวันนี้ก็พาเขาเยอะกันทั้งบ้าน
<laughs> มีความสุขเลยนะ
<laughs> ใช่
จำได้จูเคยบอกว่าเพราะว่าจูเป็นคนชอบแต่งตัว
ค่ะ
โอ
อ่ะปัจจุบันเป็นไงยิ้มหวา
้ย เอ๊ะ
น
ยังหวานเอ๊ะมีเขินด้วย
สวัสดีครับเนี่ยเก่งจังลูก นะ
เออเขาเป็นยังไงบ้างอาทีเจเขาเป็นยังไงบ้างเวลาอยู่บ้าน
ก็ พี่ทีเจเหรออยู่บ้านเป็นไงป๊า
เป็นคนแข็งแรงก่อน
ก็จะมีเป็นคนแข็ง
ชอบ
ชอบใช้
แรง
ชอบใช้พลัง
พลัง
ใช่ชอบใช้พลังเป็น feel ผู้ชาย
สไตล์เด็กผู้ชาย
ใช่
จริงๆใช่แล้วก็จะมี
อืม
moment ที่แบบเวลาเขารักน้องนะจะน่ารักมากแบบอยู่ดีๆเหมือนแบบน้องยืนเกาะอยู่ขอบตรงนี้ใช่ไหมคะหมอเขาก็จะเดินไปแล้วเขาก็จะไปแบบ
เออ
จุ๊บ
หอม
โอ
รั
้
หอมกอดแล้วก็
วๆอย่างเงี้ย
ย
หอมใช่เหมือน
ละมุนมาก
ใช่เหมือนเราสอนให้เขารักกันเนี่ยแหละถ้าบอกว่าพี่เจไปรักน้องหน่อยเขาก็จะเดินเข้าไปแล้วก็
อื
หอมอย่างนี้เลยใช่ไหม
มอ่าใช
เป็นผู้ชายอบอุ่น
ช่อบชอบฟังเพลงชอบเต้น
อ่า
ใช่ชอบฟังเพลงชอบเต้น
ดีเลย
อืม
แล้วก็เป็นคนกินนมเก่ง
อ๋อ
กินนมเก่งมาก
อืม
วิน่าล่ะเนื้อแน่นเลยครับ <laughs>
แบบทุกวันนี้กินแบบ บางทีกินทุกวันนี้กินประมาณแบบ40 ออนอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมครับใช่ไหมครับใช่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 
ใช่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 
ใช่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 
น่ารักที่สุดเลย
ใช่เขาจะเป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหมใช่ไหมครับอ่ะใช่ใช่ใช
อบอุ่นอบอุ่นพี่ชายคนนี้เป็
่
อ่า
นพี่ชายแบบแท้จริง
แล้วเวลาเจทีเขาจะบอกรัก
ใช่
พี่ชายเขาล่ะ
เขาจะไปซบกันอย่างเงี้ยครับ
เขาก็จะซบเหมือนกันเขาก็จะซบเขาจะไป
อืม โอ
เอออา
ซบพี่เขา
้
ซบอาซบมาซบมา
คือคำว่ารักของเราอ่ะเราจะให้เขาไปซบกัน
รักหมามียัง รักหมามีกัน
ถ้าบอกว่ารักกันอะไรเงี้ยเขาจะซบกัน
หาคุณหมอ
หาคุณหมอไหม
หาคุณหมอเหรอคะ
จับหน่อย
อาจับหน่อย
จับจับ เก่งมากเลย
เออเก่งที่สุดเลยจับจับจับเออ
จับจับจับ จับจับใช
คือ
่
น่ารักมาก
ใช่
ก็เฝ้าดูพัฒนาการเขาเนาะมีความสุข
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงเนี้ยพอขวบหนึ่งเขาก็จะโตเร็วมากนะก็จะแบบว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเดือนต่อเดือนเลย
อืม
ใช่ใช่อย่างบางทีแบบหน้าตาอย่างบางทีแบบเรามาดูรูปของเดือนที่แล้วเงี้ยค่ะคุณหมอก็แบบอุ้ยหน้าเปลี่ยนเหมือนกันนะบางทีเราดูอยู่กับเขาทุกวันเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่เปลี่ยนแต่พอเวลาแบบ
อืม อืม อ่า
ดูรูปเก่า
ไปดูลูกเก่าๆเงี้ยก็อุ้ยหน้าเปลี่ยนนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นเลยว่าเปลี่ยน แล้วเขาเริ่มมีพูดออกเสียงอะไรบ้างไหม
ๆอันนี้จะอ้อแอนี่เป็น
มีคนนี้จะ
คำที่ชัดที่สุดคือคำว่ามัมมัม
มัมมัมพี่เจมัม
มัมมัม
เอามีหน้าล่ะนม40
มัม
เอ
อะมัมมา
ออนเลยมัมมัมเลย
อ มัมมัมไหมมัมมัม
พี่เจมัมมัมไหม มัมมัม
มัมมั
อ้าวมัมมัม
ม คนนี้จะกินนมเก่ง
มัมมัมกินนมเก่ง
ลูกสาวจะกินข้าวเก่ง
ลูกสาวกินข้าวเก่งใช่แล้วลูกสาวจะพูดแบบเยอะกว่า
อ่า มี อ่า
ชัดกว่า ไปไหนอะครับ
มีความยากตรงไหนไหมที่รู้สึกว่าแบบ ไม่คิดว่าจะมาเจอเลยในการเป็นมนุษย์แม่เนี่ยความยากของการเป็นแม่
คิดว่าน่าจะเป็นการกินนมของลูกสาวมากกว่าเพราะว่าตอนเล็กๆอ่ะลูกสาวเขาจะเป็น
อืม
feel แบบ เขาจะไม่กินนมเลยถ้าเขาลืมตา
อ๋อ
ต้องกินนมตอน
เคิมหลับ
หลับนิดๆเท่านั้นแล้วป้อนยากมากคือถ้าลืมตาตื่นอย่างเงี้ยคือเขาเคยแบบ9
ไม่กิน
ชั่วโมงเนี่ยไม่กินนมเลยเรารอให้เขาหิวแล้วก็เขาก็จะได้แบบกินไม่
อืม
อันนั้นคือเรื่องเครียดเลยครับเครียดที่สุด
กินใช่นั่นคือเรื่องเครียดมากว่าเด็กอะไรไม่กินนมตอนลืมตาต้องกินนมตอนหลับเท่านั้นเออใช่แล้ว
อืม
มันเกิดจากการที่เราแบบไปเปลี่ยนนมเขาบ่อยๆมาครับตอนแรกเราหานมที่มัน
มันป้อนยากคุณหมอ ใช่ หนึ่งใช่เปลี่ยนนมเขาบ่อยๆจริงๆแล้วเขาเป็นเด็กกินนมเก่งมาก
match กับเขา
อ๋อ
ลูกสาวอะค่ะแต่พอเราเปลี่ยนนมบ่อยๆอุ้ยมันทำให้เขาแบบ เขาเรียกอะไรอะ
อืม ไม่
กินนมยากมากไปเลยแล้วก็ด้วยความที่ประกอบกับ
อืม
พี่เลี้ยงเขาอาจจะป้อนตอนที่เขาแบบหลับเพราะว่าตอนตื่นเขาไม่ยอมกินก็เลยพยายามป้อนตอนหลับทีเนี้ยถ้าเขาไม่หลับเขาจะไม่กินเลย
อ๋อเขาก็เคยชินไปอื
ใช่ ใช
แต่ตอนนี้
่
ม
ปกติแล้วครับ
แต่ตอนเนี้ยปกติแหละใช่กินนมได้แหละ
เดี๋ยวเขาก็จะปรับพัฒนาการดีขึ้นไปเรื่อยๆแหละ
ทำอะไรครับ
ใช่
เนาะ
ใช่
แล้ว
จะใส่ให้นะ
ค่ะ
ความเครียดของการเลี้ยงลูกเนี่ยเมื่อเทียบกับตอนที่เราพยายามมีลูกอะคิดว่าอันไหนที่มันเหมือนแบบเป็นความเครียดที่สุดในชีวิตมากกว่ากัน
โอ
เราโชคดี้นะเราโชคดีตรงที่ว่าเราลองเป็นอีกซี่ครั้งแรกแล้วติดเลยใช่
เราทำครั้งเดียวแล้วติดใช่เพราะว่าคุณหมอทำครั้งเดียวแล้วติดมันก็เลยอ่ะ
ความเครียดเลยไม่ได้เยอะมากมันกลายเป็นเหมือนกับตาม
ถ้าความเครียด ใช่
process ของมัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ตรงนั้นถือว่าไม่เป็นความเครียดเป็นเรื่องของการเตรียมตัวมากกว่า
ใช่
เออเออใช่
ใช่ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการแบบนอนน้อยแล้วต้องพยายามเขาเรียกอะไรอ่ะ พยายาม ทำอารมณ์ให้มันอารมณ์ดีอะนึกออกไหมบางทีคนเรานอนน้อยมันก็จะมีแบบหงุดหงิดนั่นนู่นนี่แต่เราก็จะพยายามไม่หงุดหงิดใส่ลูกมากกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราแบบ
อา อืม อา
ต้องคอย control มากกว่า
อ่าด้วยความที่แบบว่าสุขภาพจิตดีแหละแล้วก็แบบว่า
ใช่ใช่คิดว่า
พอมันเหมือนแบบมีความคิดเชิงบวกพอเจออะไรที่แบบถึงแม้ว่ามันจะมีความเครียดอยู่บ้างแต่เราก็ บริหารจัดการมันได้เนาะทำให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่ายาก แล้วพอมาเจอความเครียดต่างๆมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะผ่านไปไม่ได้ เป็นครอบครัวที่ดีด้วยแหละก็คือสายแบบว่าคือฝั่งคุณจูมาก็โอเคเลยแล้วก็มาเจอสามีที่แบบว่าสาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
support
ใช่สบายสบาย
มาเจอลูก easy ชายด้วยก็คือเลี้ยง
ใช่
ใช่
ง่ายน่ารักอย่างนี้
เลี้ยงง่ายอะเปล่าเลี้ยงง่ายอะเปล่าครับใช่ไหม high five ก่อน high five มามีกัน
<laughs> อ่า
ถือว่าง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะ
high five แอมหมออ้าวอ้าวเก่งจังเลย
นะ
เก่งที่สุดเล
high five จุ๊บอะจุ๊บส่งจุ๊บเป็นไง
ย
อ่า
<laughs> โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
มัมมัมไหม
ถ้าวันหนึ่งทีเจกับเจทีเขาโตขึ้นมาแล้วมาเห็นคลิปเนี้ยคืออยากบอกอะไรกับเขาบ้าง
อุ๊ย อยากบอกอะไร
รัก
<laughs>
กับ TJJT หรอก็ บอกอะไรดี
อ่ะ
บอกไปทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ก็อยากจะบอกว่า
<laughs> ก็ต้องบอกว่ารักที่สุดแล้วก็
เออ
รักเนาะแล้วก็เป็นห่วงเนาะ
เต็มที่กับเขาทุกครั้งอืม
ใช่แล้วก็จะคอย support เขาอยู่ตรงนี้แหละตลอด่ไปเนาะไม่
ใช
อืม
ว่าแบบเขาจะแบบเลือกเดินทางไหนหรือว่าเลือกเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยเป็นเขาเรียกแหละเป็น backup ที่แบบเป็น safe zone ให้เขาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อ่า
คือเขาเกิดมาด้วยความ
ใช่
เขาเรียกอะไรเพียบพร้อมแล้วเหมือนเราเตรียมตัวให้เขาทุกอย่างแล้ว
เราพร้อม
ใช
ใช่ใช่
แล้วแล้วเราตั้งใจ
่ ใช
ก็
ที่จะมีเขาแล้ว
่
ใช่ก็จะคอยดูแลเขาอย่างเงี้ยแต่ก็ให้เขาแบบเป็นคนที่แข็งแกร่งด้วยตัวเองครับแต่เราจะคอย support
อืม อ่า
เนาะแล้วคอยอยู่ข้างๆคอยอะไรอย่างเงี้
นะ ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ยค่ะใช่เพราะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราให้เขาอะเราก็ให้เขาแต่สิ่งดีๆแล้วแหละเราก็คิดว่าเขาก็คงไม่ได้ออกจากลู่ทางอะไรไปมากมายนักเนาะค่ะนะใช่
อืม
มีความคาดหวังหรือกะว่าแบบจะต้องมีการวางแผนจัดการอะไรเกี่ยวกับลูกไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ
คือไม่ได้วางแผนจัดการขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าแบบแค่อยากให้ลูกได้ภาษา
ใช่
อ
เออ
อะไรเงี้ยืที่แบบว่า
ม
no no
ได้ภาษาแบบเยอะๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า
ส่วน
ไปทำตรงไหนอะไรยังไงก็มันก็อาจจะเรียนรู้ได้อะไรเงี้ยใช่
เป็นเรื่องสำคัญนะ
แต่
อ่
ใช่
เรื่องเป้าหมายอะไรเงี้ยไม่ได้คิดให้เขาเพราะ
า
ใช่ไม่ได้ซีเรียสว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้นต้องเป็นอันนี้ต้อง
ว่าให้เขาเป็นคนดี ใช่ คุยกันว่าไม่ต้องลูกไม่ต้องเรียนเก่งแต่ขอให้
อ่
ใช่
ลูกแบบ
า
ใช่ใช่
เป็นคนที่ดีเป็นคนที่น่ารักอะไรเงี้ยครับเพราะ
ใช่ใช่
อ่า
ว่าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเรียน
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ให้ยิ้มนะ
ดีที่สุดหรือว่าอะไรเงี้ยให้อยู่ระดับมีน มีนกลางๆบวกไปทางดีอะไรเงี้ยก็โอเคละใช่ครับ
อ่า
ดีเจดื้อไหมครับไม่ดื้อไม่
ไม่ดื้อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
ดื้อ ทีเจแล้วทีเจหล่อไหมครับหล่อครับหล่อครับหล่อไหมครับ
เอ้ยเขิน
<laughs> โอเค
ใช
น่ารักมากนะ
่ อืมค่ะ
ก็คือวางแผนแค่แบบว่าเหมือนแบบคอยให้ความสุขกับเขาแล้วก็คอย support เป็นครอบครัวที่น่ารักแหละเนาะอื
ขอบคุณครับ
ม มีอะไรที่เราได้เรียนรู้แบบหูยเนี่ยลูกสอนเราเลย
ถ้าเป็นลูกสอนเราเหรอจูคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความอดทนกับ
อืม
รู้จักรอ
อ
มากกว่าก็คือ
ื ม
อดทนก็คือหนึ่งแหละก็คืออดหลับอดนอนอยู่แล้วเนาะอดทนแล้วก็อดทนรอที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนอดทนรอดูว่าเขาจะทำสิ่งต่างๆได้มันไม่ใช่ว่าเราสอนเขาหัดเดินวันนี้แล้วเขาจะเดินได้เลยสอนเขาพูดวันนี้เขาจะพูดได้เลยแต่แบบเราสอนไปเรื่อยๆแล้วเรารู้จักรอแล้ววันหนึ่งเขาก็จะทำได้เอง
อืม อา
อ่า ประมาณนี้มากกว่าอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับจูนะที่เขาสอนก็คือสอนให้รู้ว่าแบบ ความรู้สึก ความรักจากคนเป็นแม่เป็นยังไงเพราะถ้าไม่มีลูกอ่ะก็จะไม่รู้ว่าแบบไอ้ที่เขาบอกว่าความรักจากแม่นี่คือแบบโหมันแบบยิ่งใหญ่มันบริสุทธิ์มันนั่นนู่นนี่แต่พอ
อา อา
วันหนึ่งที่เรามาเป็นแม่คนแล้วเราถึงจะรู้เรื่องนี้มากกว่า
เออชัดเจนเลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
จากที่รักแม่อยู่แล้ว
ใช
ก็คือ่แบบว่ารู้ซึ้งเลยว่าโอ้โฮความรักของแม่สำคัญที่สุดเลย
ว่า ใช่ไหม ใช่ไหมคะใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่
<laughs>
ประมาณนั้นแล้วป๊าป๊าล่ะ
ก็สอนเรื่องความเป็นพ่อก็
อืม
อืม
เพราะว่าก็ทำให้รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างให้เขาแล้วก็
อืม
สอนเรื่องของ ความ เขาเรียกว่าอะไรความเสียสละเพราะว่าบางทีเราก็ทำทุกอย่างเพื่อลูกก็
อืม
คำหนึ่งที่สอนตัวเองเสมอก็ว่าบอกตัวเองเสมอว่า วันนี้ของเราก็คืออนาคตของลูกประมาณเนี้ยครับก็ทำให้เราเต็มที่กว่าเดิม
อา
<laughs> ประมาณนี้อืม
อืมเป็นพ่อและแม่ที่ดีมากแล้วก็เชื่อว่าทีเจกับเจทีจะต้องเติบโตมาอย่างดีแน่นอน
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม อะ ไหนๆก็แบบวันนี้ก็เหมือนแบบมาเล่าเรื่องราวตั้งแต่แรกเริ่มแล้วกับการที่แบบว่าเราพร้อมที่จะมีลูกจนดำเนินมาจนถึงตอนนี้ก็คือเหมือนแบบมีลูกแล้ว
ค่ะ
อยากเปิดใจพูดถึงกันหน่อยไหมเอาแบบ
อืม
อ
มีอะไรที่
ื ม
เอาคุณจูก่อน
อันนี้จะแบบ
จูมีอะไรที่อยากบอก สามี
อื
อ่า
อยากที่อยากบอกก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณมากที่เขาเรียกอะไรอะ support หนูทุกอย่างเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
เรื่องแบบค่าใช้จ่ายเรื่องเวลา
อืม
อ
เนาะแต่ว่าสองเรื่องเนี้ยสำคัญความเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบ
ืม
คือบางทีคนที่เป็นแม่เงี้ยเขานอนน้อยอยู่แล้วพักผ่อนน้อยอยู่แล้วบางทีก็จะมีอารมณ์ที่แบบหงุดหงิดหรือว่าแบบ
อืม อื ม
น้อยใจหรือว่าแบบหลังคลอดก็จะมีเขาเรียกอะไร
ซึมเศร้า
อ่าบลูใช่ไหมแต่คือจูอะไม่มีตรงนั้นเลยเพราะอาจจะด้วยมีคุณสามีกับคุณแม่ที่คอย
บลูนะอา อืม
อืม
แบบคอยช่วยคอยอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยก็จะแบบขอบคุณเขามากเพราะว่าพอถึงเวลาบางทีเขา ถ้าเขาแบบ วันหยุดหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาคอยช่วยดูลูกหรือตอนเย็นอย่างเงี้ยกลับมาเขาก็จะพยายามแบบช่วยแบ่งเบาเราเท่าที่เขาแบบทำได้
อืม โอ
เนาะก็จะแบบขอบคุณมากแล้วเขาเป็นคนใจเย็น
้ อะสลับกันบ้างทีนี้บอกคุณจูบ้างมีอะไรที่ยังไม่เคยบอกไหมหรือ
ก็จริงๆ
คิดออกไหมมีไหม
<laughs> จริงๆบอกคุยกันทุกอย่างแหละครับก็ขอบคุณเขาที่เป็นแม่ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นสามเอ้ยเป็นภรรยาที่ดีให้กับผมแล้วก็สำคัญคือเป็นแม่เพราะว่า
ค่ะ
มันยิ่งใหญ่มันทุ่มทุกอย่างจริงๆในเรื่องของการเป็นแม่คนนะครับผมก็เลยคิดว่าเราคิดถูกที่
อืม
หนึ่งเลยคือเลือกมีลูก ในเวลานี้ที่คุณหมอแนะนำเรื่อง
อือฮึ
timing และโชคดีที่ได้สองคนมาพร้อมกันแล้วก็คุยกันว่ามันต้องเหนื่อยอยู่แล้วเขาก็เต็มที่กับลูกแล้ว
อืม
อืม
ก็ ขอบคุณอาม่าขอบคุณคุณยายอะไรเงี้ยครับที่ช่วยดูแลหลานๆให้ด้วยเป็น
อืม
อืม
กำลังหลักแล้วก็สำคัญก็คือขอบคุณเขาทุกๆอย่างครับเพราะว่าจริงๆเราคุยกันทุกอย่างอยู่แล้ว
ใช่
ก็สำคัญคือแบบขอบคุณทุกอย่างที่เขาทำให้กับลูกๆเพราะว่ามันก็เหมือนกับทำให้เราสบายใจไปด้วย
อา
ประมาณนี้ครับอืม
โอ้โฮซึ้งเนาะน่ารักที่สุดเลยอะกอดกันกอดกันห้น่อยนะโอ๊ยซึ้งมาก <chuckles>
<laughs> ครับโอ จริงๆ ก็ต้องแสดงความรักกันอย่างเงี้ยให้ลูกเห็นทุกวันอะไรเงี้ย
อาใช
ใช่แต่ส่วนใหญ่บ้า
อืม
่
นเราจะอย่างนี้อยู่แล้วว่าเหมือนหนูกับคุณแม่คุณพ่ออย่างงี้ก็จะหอมกันจนยันโตขึ้น
ใช่ อืม อืม
อ
มาทุกวันเนี้ย
ใช่
นี่ก็จะมาหอมตลอดกลับ
า
ลูกก็ชอบตบมืออืม
มาก็จะมา หอมเวลาเขาชอบแกล้งหอมหนู
ลูกตบมือ
ลูกสาวก็จะ เอาอีกเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่
<laughs>
ใช่คือพอบางเห็นบางครอบครัวพอมีลูกแล้วไปโฟกัสลูกก็จะลืมส่วนตรงนี้ไปอะไรเงี้ย
อืม
เออใช่ใช่
อาใช
ก็คิดว่าตัว่นี้ก็สำคัญ
ใช่
ๆ
อืม
อืม
ครับผม
เป็นครอบครัวตัวอย่างที่ดีมากๆสำหรับการให้ความรัก
อืมขอบคุณค่ะ
ให้การ support กันและกันทำให้แบบว่าทุกอย่างที่แบบเป็นความเครียดมันก็คือผ่านพ้นมาได้ไม่มีอะไรที่มันมีความยากเกินกว่าที่เราจะผ่านไป
อืม
ใช่
นะแล้วเราก็จะแบบว่าใช้ความรักความสุขอันนี้แหละที่จะคอยแบบว่าปูทางเลี้ยงลูกเพื่อให้เขาเติบโตเป็นคนที่ดีที่สุด
อืม
อืม
มีความสุขที่สุดในแบบของเขา ก็ต้องขอบคุณจูแล้วก็สามีแล้วก็ครอบครัวทั้งหมดที่มาวันนี้มากๆเลยนะคะคุณจูคือตัวอย่างของเคสที่มีความเครียดจากการทำงานความที่แบบว่าจัดสรรเวลาไม่ได้ทำให้เป็นอุปสรรคในการที่จะแบบพยายามมีลูกเนาะเราก็ฝ่าฟันกันมาจนถึงแบบ
ค่ะ
ทำเด็กหลอดแก้วจนสำเร็จแล้วแล้วก็เป็นความทุ่มเทของมนุษย์แม่มนุษย์พ่อครอบครัวหนึ่งที่ยอมที่จะแบบว่าขอลาออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดแล้วก็ต้องแบบว่าต้องบอกว่ามอบ โล่แห่งสามีแห่งชาติให้เลยว่าแบบ
<chuckles>
เนี่ยก็คือภรรยาพร้อมที่จะเลี้ยงลูกแล้วก็สามีก็พร้อมที่จะ support ตลอดไปนะคะซึ่งก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวที่กำลังพยายามมีลูกนะคะไม่มีปัจจัยความเครียดหรือความยากอะไรที่เราจะฝ่าฟันมันไปไม่ได้ขอแค่เรามีความตั้งใจแล้วก็ support กันและกันทั้งสามีและภรรยานะคะ และคราวหน้านะคะหมอก็จะมี case story อื่นๆที่มีความแตกต่างกันไปในแต่ละบ้านมาเป็นตัวอย่างในการที่เป็นความพยายามของการมีลูกแล้วก็มีลูกจนสำเร็จมาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าชีวิตของแต่ละครอบครัวเป็นยังไงค่ะ